ตอนแรกก็ แอบมีคิดว่าบอสจะเชื่อใจเราไหม แต่จังหวะที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเพื่อนเรามากอะ เราก็กล้าที่จะพิมพ์ไปหาบอสเลยค่ะ แล้วก็ช็อกตรงที่บอสก็ได้ ฮะ แล้วก็ให้เงินตู้มหนึ่งเลย เอาไปจัดการมาผมเอา แต่รอบนี้เราจะไม่ได้เป็นละครคุณธรรมขนาดนั้น เราอยากเปลี่ยนแปลงให้มันมีความวัยรุ่นมากขึ้น เป็นในรูปแบบซีรีส์ แต่เป็นซีรีส์แนวตั้ง มาดูมุมภาพการเล่าเรื่องแบบใหม่ ที่เราจะไม่ค่อยใช้ reference จากต่างชาติ ส่วนใหญ่เรื่องทั้งหมดที่เราทำขึ้นมาเนี่ยค่ะ ที่ on อยู่ทุกวันนี้จะเป็นเรื่องที่เราแต่งเองคิดเองทั้งหมด พอยิ่งมาเห็นกระแสตอบรับ มันก็เหมือนเป็นกำลังใจค่ะทำให้เราอยากพัฒนาต่อขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังได้เอาคนในแกรนนะคะที่เป็นน้องๆผู้เข้าประกวด คนที่เป็นคนมงปีก่อนๆเอากลับมาเล่นด้วยเดี๋ยวก็จะได้ดูค่ะ เพราะว่าเรื่องต่อๆไปเบลก็จะเอาพี่เชอเอมมาเล่นเอาวีนามาเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าเป็นผู้บริหารสำหรับ production นี้ไหมก็ใช่นะคะ
ว้าวเรียกบอสแล้วนะ
เรียกคำนี้ได้เลย
เรียกบอสแล้วนะ
แต่ถ้าหนังด่าไม่ใช่หนูนะคะ
บอสเบลนะ
มีคนด่า
บอสเบล
บอสเบล เรียกเบลเหมือนเดิมดีกว่า
โอเค